โดนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหลูฟี่ทำงานนะครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แต้มที่สอง เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหแต้มที่สองมาแล้ว เพื่อนๆเสียใจ เสียใจ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์เก้านะครับก็ อ่า วันนี้ผมจะมาตกปลาช่อนนะครับก็ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมจะออกมาแต่ตอนเจ็ดโมงแล้วครับแต่ว่าออกมาไม่ได้ฝนตกนะครับก็ อ่ารออยู่พักหนึ่งนะครับเนี่ยเก้าโมงฝนเพิ่งจะหยุดตกนะครับผมก็ออกมาเลยเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าหลังฝนตกเนี่ยจะมีผลงานหรือเปล่านะครับก็เบื้องต้น แดดออกแล้วครับฝนตกแดดออกแล้วแต่ว่าพื้นก็ยัง เปียกๆอยู่ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับหลังฝนตกไม่แน่ปลาช่อนอาจจะกัดดีนะครับเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้หลังฝนตกเนี่ยผมจะมีผลงาน ไปฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะครับก็ถ้าไงไม่รอช้านะสภาพหมายอยู่ด้านหลังครับ เป็นหมายแหนนะครับข้างทาง นี่ผมจอดมอไซค์แล้วเอากล้องวางไว้บนมอไซค์แล้วก็ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูแล้วครับหมายแหนด้านหลังนี่ครับ ก็หมายนี้ก็ผมเคยทำคลิปมา ก็หลายคลิปแล้วครับแต่ว่ามันก็ยังมีตัวอยู่ เพราะว่ามัน มีท่ออยู่ด้านล่างนะครับเข้าออกอยู่ เชื่อมต่อกับคลองก็มีปลาวนเข้าออกเรื่อยๆถ้าไงไม่รอช้าเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับก็ ไปตามลุ้นกันแล้วเพื่อนๆ เบื้องต้นมีคนธงเบ็ดไว้สามหลังแล้วนะครับเท่าที่เห็นเขียดยังดิ้นดิ้นอยู่เลย กัดแล้วนะครับ กัดโดนมั้ยไม่รู้โดน โดนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหลูฟี่ทำงานนะครับ ผมเคาะนะครับ เคาะกระดกกระดกเรียบร้อยแล้ว ดูดจุ๊บ เคาะกระดกกระดกดูดจุ๊บเรียบร้อยแล้ว ยกเลยครับโอ้โหไซส์สวยเพื่อนๆ ไซส์โลมั้ง ไม่ถึงก็ใกล้เคียงแล้วครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องแป๊บนึงครับ นะครับ ให้ดูปลานะเพื่อนๆ ซัดเจ้าลูฟี่เข้าไปนะครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆมันซัดเจ้าลูฟี่เข้าไปนะครับ มาถึงแป๊บเดียวเองครับ ลูฟี่จากค่ายพี่กุ๊กนะครับโอ้ใส่เบลเลอร์เลย นะ ใส่สวยเลย ลูฟี่จากค่ายพี่กุ๊กนะครับแล้วก็คันนะครับ Holiday สิบยี่สิบนะครับ โอ้โห ดูมันดิ้นดูมันดิ้น นะฮะ ลูฟี่ คัน Holiday นะครับสิบยี่สิบจากร้านปากน้ำฟิชชิ่ง โอเค สายซีมอนเตอร์นะครับของ พีสายซีมอนเตอร์ พี อี สองนะครับโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวตามกันต่อครับน่าจะมีตัวอีก โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่อนไซส์สวยๆเลย อ่ะ ตามกันต่อครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อน กัดโดนปะวะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แต้มที่สอง เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหแต้มที่สองมาแล้ว เพื่อนๆเสียใจ เสียใจ ขึ้นฝั่งนี้แล้วกันครับ เพื่อน แต้มที่สอง เสียใจ เสียใจเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหกระโดด โอ้โหมาแล้ว แต้มที่สอง หลังฝนตกนะปลากัดดีจริงๆ โอ้โห ไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้น นี่ครับเพื่อนๆก็ โอ้ไซส์ สวยๆทั้งนั้นเลย สองแต้ม สองแต้มแล้ว นี่ครับแต้มแรกอยู่นี่นะ ไซส์เดียวกันเลยครับ ไซส์ประมาณ เก้าขีดครับเกือบเกือบโลพี่ เพื่อนๆดู ครับซัดเจ้าลูฟี่เข้าไปครับไว้ใจได้นะ ตุ้มเดียวอยู่ครับ สุดจัดครับ โอเคนะครับก็ คันนะครับ คันก็หมานเหยื่อก็หมานครับ ฮอลิเดย์ ฮอลิเดย์สิบยี่สิบจากร้านปากน้ำฟิชชิ่ง สายซีมอนเตอร์ พี อี สองนะ โอเค เฮีย โอเค สองแต้มสวยๆเดี๋ยวตามกันต่อแต้มที่สามนะเพื่อนๆ หมานจริงครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต เก็บปลาปลดปลากันนะครับ พยายามใช้ ครีมนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อันตรายนะครับถ้าเราใช้มือเปล่าปลด ถ้าปลามัน สะบัดมันจะโดนมือเรานะแต่ถ้าปลดก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เหยื่อตัวจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับลูฟี่นะครับฝากไว้ด้วยครับจากค่ายพี่ เก็บปลาก่อนนะครับ สองแต้มแล้ว หลังฝนตกนะเมื่อเช้าก็ จะออกมาแต่เช้าแล้วครับแต่ว่าออกมาไม่ได้ฝนตก นี่พอฝนหยุดผมก็ออกมาแล้วครับ ก็หมายเดียวสองแต้มละ ตามกันต่อครับ โอเคลุย หาหยอดตาม แอ่งน้ำเล็กๆนะนะ พอมีช่องนิดหน่อย กัดแล้วกัดแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหกระเด็นขึ้นมาอุ้ย อยู่บนฝั่ง อืมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ได้แล้วเพื่อนๆโอ้โหหลุดบนฝั่งพอดี นี่ครับ โอ้ย ดีนะกระโดดลงมาได้ได้ตัว <laughs> ดูครับ <laughs> เสี่ยงตายแล้วครับแต้มนี้ เนี่ยได้แล้ว <coughs> หลุดบนฝั่งพอดีนะ โอเค ก็ แต้มที่สามนะเพื่อนๆ นี่สองแต้ม <coughs> หอบเลยครับแต้มที่สาม โอเคนะครับ <coughs> ได้สามแต้มแล้วเดี๋ยว เรามาลุ้นแต้มที่ สี่กันต่อเดี๋ยวขออนุญาตใส่ปลา เก็บปลาเก็บปลาก่อน ดูดจุบวัดกระเด็นแล้ว นี่ว่าสภาพหมาย มีช่องนิดเดียวนะครับ หลังฝนตกปลากัดดีครับ สามแต้มละ โอเค สามแต้มแล้ว ตามกันต่อนะครับ โอ้ฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวขออีกสักแต้มนะครับ บอกฝน ใจเย็นๆนะมันไม่เย็นแล้วมันมาแล้ว ฝนตกแล้ว ว่าจะขออีกสักแต้ม ปลาช่อนเอ๋ยอยู่ไหนเอ่ย ขออีกสักแต้มนะครับ ฝนมาแล้ว ไม่รู้มัน ไปมุดหัวอยู่ไหนนะ พี่ไม่มีลุยวิตตองพี่มีแต่ช่อนโตโต <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆสามแต้มสวยๆนะครับวันนี้ก็ ฝนมาอีกแล้ว หยุดแป๊บเดียวจะมาอีกแล้วคงต้อง จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ได้ยินเสียงลมไหมครับลมมาแล้ว นี่ครับต้นสวยๆด้วย เจอกันผมใหม่ทริปหน้านะครับ สำหรับทริปนี้คงต้องจากลากันด้วย ภาพนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องสไตล์เก้าด้วยดีตลอดมาอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปฝนมาแล้วครับยังไงผมต้องรีบเพ่นกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะเปียกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับบ๊ายบาย